หน้าที่ของพ่อแม่อย่างพวกเราอะค่ะ ก็คือไม่ไปขัดขวางความฉลาดของพวกเขา ยกตัวอย่างเช่นค่ะ
ค่ะ
สมมติว่าลูกเดียนะคะ แบบเถียง พยา เขาพยายามอธิบาย เขาพยายามแบบเล่าให้ฟังว่าเขาคิดยังไง เราต้องกลับไปถามตัวเองกันเนาะทุกคนว่า เอ้ย เราคิดว่าเขาเถียงอยู่ หรือเราคิดว่าเขากำลังพยายามอธิบายอยู่
อา
เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเขาเถียงเมื่อไหร่นะทุกคน เราจะแบบหยุด
หยุดพูด
พูดเดี๋ยวนี้
เด็กดื้อทำไมไม่ฟังเถียงแม่เห
<laughs>
เอ
รอ
อืม
อ แล้วนั่นคือการตัดความฉลาดของเขาว่าเขาหยุดคิดวิเคราะห์เลย
ปิดกั้นใช่ไหมคะ? อืม
เขาหยุดหาถ้อยคำอันนู่นนี้มากมายมาเพื่อมาโน้มน้าวแม่เลยเลยค่ะ
พูดคนไทยก็จะแบบมันคือการเถียงตลอดเวลาแต่เปล่าเขากำลัง
อ่ะ เขากำลังบอกความคิดเห็นของเข
ต้องการของคิดเห็น
ใช่ เพ
า
opinion ของเขาอยู่
ราะอย่างอย่างยุคเราอะ ลูกไม่มีสิทธิ์เถียงแม่ แม่จะผิดหรือถูก ลูกก็ห้ามเถียง อันนี้คือสิ่งที่ที่ถูกปลูกฝังมา
ที่เราโดนปลูกฝังมา
เพราะเราจะต้องเป็นเด็กดี เราเชื่อฟังพ่อแม่
สิ่งที่เราควรไปปรับนะคะ คือมารยาทของเขาวิธีที่เขาพูดมันไม่ใช่
อื
ใช่
ตะโกนนะ
อ๋
มอ่าอ่าอ่า
จ๊ะ
อาใช่
วิธี
อ่า
อ
เพราะว่าชอบ
การเถียงแบบไหน
ก็คือพูดด้วย
ตะโกน
อืม
เหตุด้วยผล
ใช
อือฮึ
แล้วก็ต้อง tone down เสียงลงมาเพื่อ
่ ค่ะต้องเป็นเสียงที่แบบผู้ใหญ่คุยกัน
ไม่เถียงกัน อา
อืม โอเค ๆ